สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ กระเป๋าที่ตันจะนำมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เป็นใบที่น่ารักมากๆๆเลยค่ะ น้องก็คือ Chanel Vanity Box นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเขาจะเป็นทรงแบบกล่องนะคะ นี่เป็นแบบอย่างนี้นะคะ ซิปเขาก็จะเป็นแบบซิปรอบนะคะ เกือบจะรอบทั้งใบเลยนะคะ นี่ถึงตรงนี้เลยนะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมี handle นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะเป็นสีดำคาเวียร์นะคะ แล้วก็อะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่ทองแบบวินเทจค่ะ อะไหล่ทองแบบวินเทจนั่นก็คืออะไหล่สีทองที่เขาจะไม่ได้ทองวิงวิงเนาะ เขาจะทองแบบหม่นๆนิดนึงนะคะ คือดูแบบ ดูดีแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทรงเนี้ยเนี่ยเขาเป็นไซส์ คือเขามีหลายไซส์นะคะ แล้วก็ตันมองว่าไซส์ 9 นิ้วเนี่ยมันกำลังดีมากๆ แล้วก็คือมันจุได้เยอะนะคะ คือถ้าเป็นคนที่ต้องพกอะไรที่นอกเหนือจากโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์เนี่ย คือยุคโควิดเราก็ต้องพกแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ใช่ไหม พกแบบกระดาษทิชชู่เปียกอะไรพวกนี้นะคะ คือใบนี้มันจุได้เยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวตาลจะ แปะนะคะ ตัวไซส์ให้ดูเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเวลาเราจะดูกระเป๋าเนี่ย อย่างน้อง Chanel เนี่ยเราดูตรงไหนกันบ้างเนาะ ก่อนอื่นด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีตัวโลโก้ CC ไขว้แบบนี้นะคะ ซึ่งตรงปลายของเขานะคะ ตรงเนี้ยเขาก็จะมีตัวอะไหล่ที่เขาจะปั๊มตัวโลโก้ CC ค่ะ เดี๋ยวตาลจะแปะไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เขาจะมี handle ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีตัวอะไหล่เป็นแบบหมุดนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ CC เช่นกัน เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูตรงนี้นะคะ ในส่วนของสายเนี่ย คือตัวสาย เขาจะไม่สามารถที่จะ เอาออกได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เนาะ ซึ่ง ถ้าเวลาเราจะถือ handle เราก็อาจจะต้องถือจับสายไปด้วยนะคะ หรือว่าจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะสายมันไม่ได้ยาวมากเนาะ แล้วก็ชั้นด้านบนนะคะ ตัวหัวซิปจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เขาจะมีห่วงแบบนี้ ซึ่งก็คือเขาจะ มีตัว แม่ลูกกุญแจมาด้วยนะคะ แต่สำหรับใบนี้มันไม่ได้มีตัวแม่กุญแจมาด้วย เพราะฉะนั้นตันจะไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แต่ว่าใบนี้จะมีลูกกุญแจค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ลูกกุญแจน้องนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ เรามาดูด้านในกันต่อกันค่ะ นี่เวลารูดนะ ก็คือ นี้นะคะ พอเปิดมานะคะ ข้างในเขาจะเป็นสีชมพูพาเทล คือมันมุ้งมิ้งมาก คือเนี่ย ตันเชื่อว่าถ้าเป็นผู้หญิงสายหวานนะ ต้องชอบแน่นอน เพราะว่าคือข้างนอกน้องอะเป็นสีดำใช่ไหม มันก็แต่งตัวง่าย แล้วด้านในคือแฝงความมุ้งมิ้งไว้ด้วยอะคือมันแบบดีมากเลย แล้วก็ ตรงหนังตรงนี้นะคะ เขาเป็นลายตาราง คือแบบมันน่ารักอะ แล้วก็ด้านตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวแป๊กเนาะ เขาจะไปไว้เกี่ยวข้างในนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีตัวเนี้ย นะคะ แล้วก็จะปั๊มตัวChanel นะคะไว้ อันนี้ตอนว่ามันน่าจะใช้เป็นแบบกระจกนะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีช่องใส่การ์ด คืออารมณ์เหมือนวอล์กเลยใบนี้ คือใส่การ์ดได้ แล้วก็ช่องเขาก็ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีช่องซิปด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของช่องใส่การ์ดนะคะ เขาจะมี 2 4 6 8 8 ช่องนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องเหมือนกัน ส่วน การ์ดนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าการ์ดของ Chanel มันจะต้องไม่ เวลาเราดูมันจะต้องไม่ออกเป็นสีรุ้งเนาะ มันจะต้องเป็นสีทองนะคะ แล้วก็เวลาเราดู holo นะคะ เราดูที่ 2 ตัวแรกนะคะ อย่างใบนี้นะคะ ก็คือ holo 23 นั่นเองนี่ และที่สำคัญทุกคนอย่าลืมดูตรงนี้นะ เขาก็จะเป็น CC ไขว้นะคะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะ แล้วก็ตัวเลข holo ในการ์ดนะคะ จะต้องเหมือนกับ holo ที่อยู่ในกระเป๋านะคะ นี่เห็นไหมอยู่ตรงในนี้นะคะ เดี๋ยวตันจะแปะตัว holo ให้ดูตรงนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตันพลิกนะคะ ด้านนี้นะคะ เขาจะมีแบ็คนี่เห็นไหม เดี๋ยวตันแปะแบ็คให้ดูตรงนี้ชัดๆนะคะ เขาจะมีตัวปั๊มว่า Chanel Paris นะคะ ซึ่งมันจะต้องชัดเจนแล้วก็คมชัดนะคะ ฟอร์มต้องถูกต้องนะคะ ตามแบบของ Chanel เนาะ แล้วเวลาเราใช้อะสมมุติว่าเราไม่อยากใช้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเอาตรงแป๊กตรงนี้ค่ะ มาติดกับด้านใน นี่พอติดแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาเราใช้งานมันก็จะสะดวกขึ้นนะ เพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะใช้กันตรงช่องนี้ซะมากกว่าเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรามีเป็นพวกแบบเหมือนกระดาษหรืออะไรเงี้ย ก็ค่อยใส่ตรงซอกนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนพวกกระเป๋าสตางค์หรือว่าโทรศัพท์นะคะ ก็เอามาใส่ในช่องใหญ่นี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยด้านในนะคะ เขาก็จะมีปั๊มนะคะ ตัวปั๊มตรงนี้นะคะ หมึกเขาจะต้องเป็นสีทองแบบเดียวกับตัวอะไหล่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวตันจะแปะให้ดูกันชัดๆตรงนี้อีกทีนะคะ แล้วก็ในส่วนของซิปนะคะ ตรงซิปเนี่ยเขาก็ จะมีเป็นตัวโลโก้ CC นะคะ ด้านหนึ่งนะคะ เป็นโลโก้ CC อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัว Chanel นะคะ ตันจะแปะทั้งสองฝั่งไว้ให้ดูเลยนะคะ สำหรับช่องซิปด้านในนะคะ เขาก็จะไม่ได้กว้างมากนะคะ มันเหมาะกับการแบบใส่บัตรหรือว่าใส่ กระดาษเล็กๆน้อยๆนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง White Brandname ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆดีๆแบบนี้นะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายสินค้าแบรนด์เนมแท้นะคะ ก็อย่าลืมคิดถึงเรานะ ร้าน White Brandname ยินดีให้บริการค่ะและร้านของเราเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ ชั้น G ค่ะ ตรงข้ามท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ